สวัสดีครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ปลั๊กไฟ DIY นะผมทำสวิตช์ปิดเปิดเรียบร้อยนะครับนี่นะครับสวิตช์ตัวเก่านะครับมันเสียนะครับผมนี่นะครับตัวปิดเปิดเสียเลยนะครับก็เลยใช้ตัวปิดเปิดไฟบ้านนะครับผมเอามาใช้แทนนะครับใช้ด้วยกันได้นะครับสำหรับสาย DIY ปิดเปิดนะครับเผื่อบางทีเสียบปลั๊กค้างไว้แล้วครับก็ไม่อยากถอดปลั๊กนะครับก็ปิดสวิตช์เอานะครับผมเปิดสวิตช์ เดี๋ยวลองมาวัดดูผมว่าไฟนะครับตัวนี้ปิดอยู่นะครับผมไฟยังไม่เข้านะครับนี่เปิดไฟมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้มิเตอร์วัดดูนะผมว่าไฟมาเต็มไหม ปรับไปที่ AC นะครับ ตอนนี้เราปิดสวิตช์อยู่นะครับผม นี่ครับไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับ0 โวลต์นะครับผม เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่นะครับผม ไฟมา220นะครับผมสำหรับสาย DIY นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กตัวที่ผมทำเหมือนกันผมปลั๊กตัวนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับผมก็เอามาเจาะใส่วัดโวลต์มิเตอร์นะครับผมแล้วก็ใช้ เบรกเกอร์